ออกกำลังกายดีกว่าเพื่อสุขภาพที่ดีอึบ up and down up and down ฮ่าฮ่า
ดีใจจังเลย คุณแม่พามาข้างนอกมาเล่นที่สวนสาธารณะ เราไปนั่งชิงช้าหมาหมุนเล่นดีกว่าทุกคน นี่แน่ยาฮูไปเลยฮ่าฮ่าโอ้โหโอ้โห หมุนเร็วจังเลยอ้ายเวียนหัวหมดแล้ว ไปเล่นอย่างอื่นต่อดีกว่า ตรงนี้มีอะไรเล่นไหมนะ เล่นตรงนี้ไม่ได้ เวียนหัวมากเลย อุ้ยตรงนี้ โอ้โห มีชิงช้าอีกแล้ว ขึ้นเลยดีกว่า นี่แน่ยาฮูสนุกจังเลย สนุกจังเลยทุกคน เอ้ยอ้าวโห หล่นอีกแล้ว เฮ้ย นี่มันอะไรนี่ โอ้โห เจ้าแมวเหมียวน้อย มาจากไหนนี่ ใครเอามันมาปล่อยทุกคน เราอยากเลี้ยงจังเลย เราหิ้วมันไปให้คุณแม่ดูดีกว่า คุณแม่ คุณแม่ หนูได้ไอ้เจ้าแมวเหมียวน้อยมา หนูอยากเอาไปเลี้ยงจังเลยคุณแม่ คุณแม่เอากลับบ้านได้ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ต้องเอามาเลย แมวอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ใครเอามาปล่อยไว้ เอามันไปปล่อยไว้ที่เดิมเลย
โอ้โห แล้วจะเอาไปปล่อยไว้ตรงไหนนี่ เอาปล่อยไว้ตรงนี้แล้วกันนะคุณแม่
ว้ายอะไรเนี่ยไอ้เจ้าแมวเหมียวออกไปออกไปไอ้แมวบ้า ออกไปจากหน้าฉันเดี๋ยวนี้
ขอโทษนะคะคุณแม่